สวัสดีครับ ผมชื่อเมตังครับ วันนี้ผมพามารีวิว ผมจะไปฮอกไกโด วันนี้ผมจะอยู่ที่สนามบินครับ
อ่ะ
ขึ้นเครื่องประมาณ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มครับ จะไปแวะมาเลเซียกันก่อน แล้วก็ไปฮอกไกโด ฮอกไกโดเสร็จแล้วก็ไปญี่ปุ่น3ที่นะครับ
โอเค go
ได้คุณยายคุณตาดูนี่สิครับ แล้วกำลังจะพา คุณยายคุณตามาขี่สกูตเตอร์กัน มา
ขอถ่ายให้
นั่นมันควรขี่นะใช่ไหมตอนนี้ผมเดินทางมาที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องบิน
น้าเกมนอนอยู่
และเกมนอนอยู่ครับ เราจะไปกินหิมะกัน วันนี้ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วครับ ซึ่งเดินทางมายาวนานมาก มัน2 เดือนถึง3 เดือน บางคนอาจจะสงสัยว่าผมขี่อะไรอยู่ ผมขี่อะไรเหรอ ผมขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ มันเป็นสกูตเตอร์ที่มันแบบเป็นกระเป๋าครับ มันเป็นสกูตเตอร์กระเป๋าครับ มันขี่ได้ครับ นี่ผมจะให้ดู ตอนนี้เราจะไปเอา
รถ
รถ อะไรเดีย
Subaru XV
ผิดรถสปอร์ต ไปเช่ารถกัน
นี้มาเช่า Avis Rental ค่ะ
เสื้อเราเลอะเอ่ย
ปิดประตู สรุปว่าเปลี่ยนเป็นคันนี้นะคะ เพราะว่าคันเมื่อกี้ใส่ของไม่พอ เพิ่มอีกวันละ 5,000 เยน สมใจเลยไหมคุณเมตัง อยากนั่งรถตู้ สมใจเลยไหม เมื่อกี้ไปเล่นหิมะตรงไหนมา
โอ้โห นี่เลย บอกเลย
เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ นี่ ร้านอะไรก็ไม่รู้ ดูจำนวนคนที่ต่อแถวเราคิดว่าน่าจะอร่อย
เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันใน Google Map มัน
ผมต่อแถวมาตั้ง1 ชั่วโมงเล่นหิมะตั้ง1 ชั่วโมง ผมเข้ามาละผมได้เข้ามาแล้วครับ ยืนขาแข็งเลยครับ ดูซิว่าร้านจะอร่อยกับที่เรายืนมา1 ชั่วโมงจะคุ้มค่าไหม
อืม
ไปดูกัน
อืม
ทุกคนนะครับ คราวนี้อาหารมาเรียบร้อยแล้วครับ อาหารอร่อยมาก ตอนนี้ผมอยู่บนรถ ผมกำลังเดินทางไปมิเซโกะ
นิเซโกะ
นิเซโกะ
ไปทำอะไรขับรถวันนี้เขาขับรถดีไหมครับ
ขับไม่ดีเลยครับ ขับแบบ
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวได้เดิน
นี้ครับ อันนี้คือรถนะครับ คุณอยู่รถจะปะ ขับ
ทำปากเลยนะ
อันนั้นรถอะไรเนี่ยฮะรถหรือแมงวัน
หิมะตกจากใจเลย
จับใจเลยเหรอ
ผมอยู่ที่ สวนสาธารณะ จะเข้าไปในนูสวนสัตว์กัน ไปดูกันเลย
ไม่ได้ดูสวนสัตว์ฟูกิดาชิปาร์ค
อะไรเหรอ กูกิจาชิปะไปดู
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาเหรอ
เล่นมุกวะเนี่ย
ไปกันเล
ไปดูดิไปดูดิ
ย ก่อนแรกเราต้อง
นี่ทางนี้ซ้ายซ้าย
ซ้ายเหรอ
เป็นไงหนาวไหมวันนี้
ไม่หนาวเลยเฮ้ยหิมะตกหิมะตก
เฮ้ย อุ้ยหิมะตกจริงด้วย หิมะตกเบาๆ
เข้าปากแมงเลยอ่ะจริง
จริงเหรอ
จริง
อันนี้วันแรกเราก็เดินทางมาถึงที่สวนสาธารณะฟูกิดาชิปาร์คนะคะสวนนี้เป็นมรดกของฮอกไกโดนะคะ แล้วก็เป็นสวนที่สวยมาก ใครมาฮอกไกโดอยากให้มาจริงๆ คือมันถ่ายรูปสวยบรรยากาศดี แล้วก็คนไม่เยอะด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะไกลนิดนึง
ตอนนี้เราอยู่ที่ ฟุกิรจิปาร์คไปดูกันเลย
แม่หมอ จัดการ จัดการ
เข้าปาก
จัดการ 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 ไม่ตั้งว่ายน้ำบนหิมะเลยอ่ะ เป็นยังไงเป็นยังไง
แสบ
ออกมา สวยมาก หิมะตกเบาๆนะคะ แต่ใดๆคือสวยมาก หิมะนุ่มมากดูดิ โอ้ ดูคนลูกชาย
เพราะว่ามันยังไม่ละลายหรอก เย็น
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
หอเพื่อน
โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
แค่นี้แหละ
เธอหิมะติดขนตาเธอ หิมะติดขนตาเธอ เฮ้ย
โอ้ย
ตรงนี้คือสวยมาก อะไรนะ
พอแล้วคุณเมตัง ปีนขึ้นไปบนนี้นั่งรอคุณทางตัวนี้
เป็นได้แค่วิดีโอนะ
เออ
อ่ะ
ลงมาลงมา
ไม่ใช่ตรงนั้น
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละอันใหม่
ลงมาเลย <laughs> ปะโถ นึกว่าจะลงมาตรงๆ ไปลงนู้นดีกว่านู่นน่ะทางนู้นน่ะ
นี่ขยับทางนี้หน่อยอ่ะ
ลงมาตรงๆเลยแบบสไลเดอร์
ตรงนี้พอพอพอ ลงมาเลย
ลงมา
ขอนั่งเลย บาย เฮ้ยอย่าตัว เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ขึ้นมา
พอแล้วพอแล้วลงมาแล้ว
เดี๋ยวมา ไปตามกินน้ำเร็ว ไปตามกินน้ำเร็ว
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อย
เฮ้ยอร่อยเมตัง น้ำอร่อยมาก
เอาปากกอก เมตัง
เมตังมันเปียกรองเท้า
ไม่มีรองเท้าใส่เดินแล้ววันเนี้ย
จะล้างออก
กินน้ำบอกให้กินน้ำเอาถอดถุงมือออกก่อน
โอ้ย โลก เอ้ย โลกนี้จะมีแต่ความหนาว โอ้ยมือแดงเลย
เอาทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนเดียวก็พอแล้วมั้ง อาบน้ำเลย
เอาเธอถอยดิเธอถอยดิ
ถกแขนขึ้น ถกแขนขึ้นถกแขนขึ้น
น้ำเย็นจังอะ
ยืดนะอ้อม
โอ้มือแดงหมดแล้วแขนเขินอ่ะ
ว้า
เขาบอกให้กินน้ำลูกเขาบอกให้กินน้ำ
ย
ถ้ากินอย่างนี้ไม่ต้องถอดหรอกถุงมือ
หมดไปทั้งตัวน่ะ
เดี๋ยวมันจะเย็นกว่านี้นะมืออ่ะ
ทำดี
น้ำมันไม่เย็นหรอกแต่อากาศมันเย็น
ๆอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยสิ
มือจะแข็งตายแล้วครับ ฟูดาชิปาร์คซีเป็นยังไง
นะ
เอาไปห่มมาอ่ะหนาๆเนี่ยอันเนี้ย
ห่มไปก่อนห่มขาห่มตัวไป
เป็นยังไงเป็นยังไง เมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อย รีวิวหน่อย
บอกว่าอย่าสูดอย่าสูดเดี๋ยวไม่สบายคืนแรกกับคืนต่อไปแล้วยุ่งเลยนะ
โอ๊ย สุดมึก
ต้นหมึกเป็นยังไง
โคตรหนาว
<laughs> มือแข็งเลยวะ
แม่โคตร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 หนาว
โอเค อย่าซ่าอีกนะ
พอละ
ไหนอันไหน
นี่อันนี้
เออ ใช่ ตอนนี้อยู่ตรงชุมชนแกรนฮิราฟุ ลานสกีแกรนฮิราฟุนะคะ เขาก็จะมีร้านแบบนี้น่ารักมากเลย ดูสิ หิมะตก เป็นสตรีทฟู้ดนะคะ
ไปดังทำน้ำแข็งใสรอไว้ให้แล้ว
I'm a salesman.